พรุ่งนี้น้ำปานะมา2 โมงนะ มา2 โมงเย็นแล้วก็ ฉันน้ำปานะเสร็จก็ไปนู่นเลย มาถ่ายรูปบอกว่าถ้าเย็นแล้วก็แสงแดดมันจะอ่อน จะไม่เห็น น้ำปานะมา2 โมง อาฉันเสร็จก็ ไปถ่ายรูป ถ่ายตอนเย็นก็บอกว่าแสงแดดมัน ไม่พอกัน เราก็ไม่รู้นะว่าช่างภาพ ช่างภาพกับคนถ่าย ช่างภาพกับคนถ่ายไม่ค่อยถูกกันเนาะ ไม่ค่อยถูกกันเพราะอะไร ไอ้คนถ่ายเนี่ย มันก็ถ่ายมันตามปกติอ่ะ อันนี้คนถูกถ่ายสิ คนถูกถ่ายมันเห็นรูปมันเนาะ เห็นรูปมันก็ตกใจ นานถ่ายทีเนี่ย เห็นรูปมันก็ตกใจว่าช่างภาพ มึงถ่ายรูปยังไงวะเนี่ย หน้าเหมือนส้นตีน ไอ้ช่างภาพบอกอ้าว ก็นั่งเหมือนส้นตีนมาให้กูถ่ายไงแล้ว มันทันกัน มันเห็นรูปมันตกใจเลย เห็นรูปมันตกใจมันถ่ายรูปกูไงวะ หน้าเหมือนส้นตีน ว่ามันเองอะไร ช่างภาพบอกอ้าวก็นั่งเหมือนส้นตีนมาให้กูถ่ายไงแล้ว ไอ้ภาพมันออกมากันอย่างนั้นแหละจะเปลี่ยนได้ไงอ่ะ คงเห็นรูปแก่ไปบานเลยมั้งเนาะ แก่ ผมขาวผมงอกหนังเหี่ยว ตกใจเนาะ พวกนี้เขา เนี่ยเราเลิกไปนี่มันแสงแดดอ่อนละแสงแดดอ่อนเขาจงกลางแสงแดด ก็ประมาณสัก น้ำปานะมา2 โมงแขนน้ำปานะเสร็จก็ไปคุยกัน ไปคุยกัน เขาบอกว่า สองคนผัวเมีย ทำบุญบ้าน ทำบุญบ้านกับสองคนผัวเมีย ไอ้ผัวก็ เรียนธรรมะนะเรียนธรรมะรู้ธรรมะดี เขาบอกกับเมีย บอกนี่ เรื่องในครัวเรื่องของแกนะ แต่เรื่องของสงฆ์เรื่องของฉัน คุยอวดด้วย เรื่องในครัวนะยกให้เมีย แต่เรื่องกับพระเนี่ยฉันจัดการเองตกลงอย่างดีเนาะ พอตกลงอย่างดีแล้ว ถึงเวลาพระมาแล้ว10 โมงพระมาบ้านแล้วขึ้นบ้านใหม่ ขึ้นบ้านใหม่เรื่องในครัวเรื่องของแกนะ ถ้าเรื่องพระสงฆ์เนี่ยฉันจัดการเองว่า พระขึ้นมา เมียอยู่ในครัว พระก็ให้ศีล ให้ศีลจบก็สวดมนต์เย็นนะขึ้นบ้านใหม่ต้องสวดมนต์เย็นใช่ไหม สวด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 จบแล้ว จบ พระก็แหงนมองดูนาฬิกา มันจบแล้วเนาะ นาฬิกาก็ได้เวลา ไอ้นี่ก็หันมาหาเมียแล้วยังไงเสร็จยัง เอาแล้ว เป็นปัญหาแล้ว เมียก็บอกว่า เอ้ารอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว หลวงพ่อก็บอกไม่เป็นไรโยมใจเย็นๆนะเพิ่งสวดจบใหม่ๆใจเย็นๆรีบร้อนอะไร คุยไปคุยมากับหลวงพ่อสักพักหลวงพ่อแหงนมองดูนาฬิกาอย่างเงี้ย เอ๊ะ มันจะไม่เรื่องเว้ย แหงนไปก็สองหนแหงนไปก็ หันไปหาเมียอีก อยู่ในครัว ยังไงอ่ะ พระสวดจบไปแล้วนะ กลัวเสร็จหรือยัง เมียบอกรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวอ่ะ ครั้งที่สามเกิดเรื่องเลย พ่อบอกใจเย็นโยมใจเย็นใจเย็นนะเห็นโยมไม่ได้เรื่องแล้วทะเลาะกันแล้ว ใจเย็นนะใจเย็น คุยไปคุยมา ครั้งที่สามหลวงพ่อไปนั่ง ดูนาฬิกา ใกล้เวลาแล้วฉัน อะไรวะ มึงบอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป่านนี้ยังไม่เสร็จเลยมึงปล่อยพระนั่งแหงนหมาอยู่ได้ โดนพระ เขาอีกแล้ว พูดกับเมียโดนพระ บอกใจเย็นใจเย็นสองสามครั้งแล้ว อะไรวะ ป่านนี้ไม่เสร็จมันปล่อยพระนั่งแหงนหมาอยู่ได้ แหงนหมามันดูนาฬิกาไง ดูนาฬิกา มันได้เวลาแล้ว เมียก็ชักโมโหนะ ก็บอกแล้ว ให้รอหน่อยรอหน่อย มันใช่เร็วได้ยังไงคนมีแค่มือสอง มือสองเท้าเนี่ย มันจะหาแหลกส้นตีนยังไงอ้าวโดนพระเขาอีกแล้ว โดนพระอย่างเงี้ย วันนี้ ไม่เรียกว่าอย่าให้แดกส้นตีนนะเว้ย มาหัวมัน มาแหวงกัดพระเข้าไปอีก หัวมันเลยแกกัดพระอีกแล้วนี่ผมไม่เล่านะจะคุณท่านทำท่านเล่าให้ฟังก็จำท่านว่า พอฉัน พระกำลังนั่งฉันอยู่ผัวบอกมานี่มานี่เรียกเมียเข้าห้องไป มานี่มานี่มานี่ ไม่มีถวายองค์เท่าไหร่ พระบอกผัวบอก30พอแล้ว30ประกอบก็เยอะเหมือนกันนะ30พอแล้ว เมียบอกโอ้ยนานๆทำทีนึงนานๆทำที40แล้วกัน40บอก30พอแล้ว ถวายยังเนี่ยถวายยังไปแล้ว30พอแล้ว เมียบอก40แล้วกัน40บอกแค่40นะผัวบอก ก็มึงถวายแม่ตั้ง50อ่ะ อ้าวโดนพระเข้าไปอีกแล้ว พระใหม่ไปอยู่ข้างหลัง พระมโห พ่อไปเถอะอย่าเอาแม่มึงเลย ไป ไปเถอะไปเอาแม่มึงเลย หลวงพ่อก็ใจเย็นเนาะ ไม่เป็นไรท่านใจเย็นที่มันด่าแม่ทิ้งได้10 บาทก็พอแล้ว มันด่าแม่ทิ้งได้10เพิ่มอีก10 บาท โอ้ยหลวงพ่อก็ใจเย็นเนาะ พระใหม่บอกพ่อไปเถอะอย่าไปเอาแม่มาเลย อีกคน30อีกคน40โอ้โห50พระ50มัน โอ้ยแม่ตั้ง50เพื่อไงทำเป็น50ไปเลย พระใหม่พระรำคาญไปแล้ว พ่อกลับวัดอย่าไปเอาแม่เลย อย่าไปเอาแม่ กลับวัดเลย พ่อบอกเฮ้ยท่านใจเย็นทีใจเย็นเนี่ย มันด่าแม่ที่เพิ่มอีก50ก็ปล่อยมันด่าไปเถอะ เพิ่ม10 บาท สมัยก่อนคงเยอะนะเงิน10 บาท10 บาทเนี่ยผมไป คงเยอะจริงอ่ะผมบวชครั้งแรกพ.ศ. 11นะพ.ศ. 11ผมบวชครั้งแรกผมสวดได้10 บาทได้เอง สวดผีอ่ะ ได้10 บาทจริงๆอ่ะ เดินไปตั้ง16 กิโล เดินไปสวดผีอ่ะก็เดินกลับ เดินไปเดินกลับ แต่มา10 บาท10 บาทองค์ที่3บอก ไอ้เจ๊กเนี่ยมันไม่ได้เกิดหรอก ไม่ได้เกิดแล้วแค่รวยขี้เหนียวมา แล้วก็ปล่อยให้เดิน เดินไปเดินกลับไอ้เจ๊กเนี่ยไม่ได้เกิดอะหาได้ไม่ ไอ้คนโอ้โหไม่เอาเรื่องกันเอาแปลกๆ เวลานิดหนึ่งเล่าให้ฟัง ผัวกับเมียเขา จนเนาะ จน จนเนี่ย ทำไมเราสองคนมันจนน่าดูเลยจน ก็ไปหาหลวงพ่อที่วัด หลวงพ่อครับ ผมสองคนผัวเมียเนี่ย ทำอะไรก็จนจนจน หลวงพ่อก็บอก ไอ้ที่มึงจนเนี่ยมึงไม่มีศีล หลวงพ่อเอาเลย ไอ้ที่มึงจนเนี่ยมึงไม่มีศีล มันถามไอ้ผัวมันถาม พ่อศีลอะไรพ่อ ศีลอะไรพ่อเอ้า ก็ศีลห้าไงปานาอทินนาปานาห้ามฆ่าสัตว์อทินนาทานการลักทรัพย์ กาเมห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่น มุสาห้ามพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ สุราเมรัยห้ามดื่มน้ำเมา ไม่ได้ไม่ได้พ่อ เดี๋ยวต้องไปถามเมียผมก่อนไม่จะเอาเปล่า ดูดิ ยังไปถามเมียอีก ศีลห้าข้อ ไปถึงก็ นี่ มึงรู้ไหมเนี่ย พ่อบอกว่าเรามันจนเนี่ยเราไม่มีศีลรู้ไหม ไม่มีศีล เมียก็บอกศีลอะไรของแก ศีลอะไรของแก ผัวก็เอาคำพูดของพ่อไปพูดว่า ปานาห้ามฆ่าสัตว์เฮ้ยไม่ได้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  เรามันจนก็ต้องฆ่ามันแล้ววะ เมียก็บอก เรามันจนก็ต้องฆ่ามันละปานาเวสัตว์ ไม่ได้ข้อนี้ไม่ได้แล้ว อทินนาทานการลักทรัพย์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เมียบอกไม่ได้ไม่ได้ ลักทรัพย์ไม่ได้เผลอก็ต้องแมปบ้างอะ สองข้อแล้วไม่ได้ พอกาเมสุมิชาจารา บอกเมียบอกเนี่ยห้ามผิดลูกผิดเมียคนอื่น เมียบอกเออข้อนี้มึงรับไป ข้อนี้มึงรับไป มุสาพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา เราหก เราคนบางครั้งก็ต้องหกตอแหลบ้างละ ไม่ได้ทีข้อสี่ไม่ได้ พอข้อห้าผม สุราเมรัย ดื่มน้ำเมามึงน่ะมันตัวดี ไม่ได้แดกเข้าไป ทำงานไม่ได้หรอกรับไม่ได้ ผลสุดได้กี่ข้อ กี่ข้อ อ่ะได้กี่ข้อ ได้ข้อเดียวไปบอก พ่อครับ ที่ผมบอกพ่อบอกผมเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ไปปรึกษาเมียผม เอาคำพูดของพ่อไปเล่าให้ เมียผมฟัง เมียผมเอาข้อเดียวพ่อ ข้อไหน กาเมกูนึกแล้ว <laughs> พ่อบอก กูนึกแล้ว อ่ะ ข้อเดียวข้อเดียวเว้ย มือสายดีนะข้อเดียวก็รวยนะ เอาสิเอาสิ พ่อคนแน่เหมือนกันนะ มือสายดีนะข้อเดียวก็รวยแล้วเว้ย พอตกกลางคืน ตกกลางคืนไปลักของเขา นี่ไปลักบ้านเมียน้อยเศรษฐีสิ เศรษฐีมีเมียหลายคนเนี่ย ขึ้นบ้านไปลักของเศรษฐีเขา เมียน้อย ก็ขึ้นไปปุ๊บ มันจับขาเลยใครอ่ะ เอาขโมยอยู่วะ เอาขโมยแล้วมันมาลักเอาก็ไม่มีจะกินเนี่ยวะก็ต้องมาลักเลยวะ เถียงกับเมียน้อยแล้วเศรษฐีบอก ไม่ต้องลักหรอกมันนอนกับฉันนี่นะ <laughs> เดี๋ยวฉันให้ ว่า มันนอนกับฉันนี่นะแสดงว่าเศรษฐีไม่ได้ไปนานแล้ว มานอนกับฉันนี่นะเดี๋ยวฉันให้ มานอนกับฉันนี่นะฉันให้ ปานาเราไม่ได้รับมา อทินนาทานเราก็ไม่ได้รับมารับกาเมมาเฮ้ย กูมีอยู่ข้อเดียวนะ <laughs> บอกใครเมียเราจะเดียวเฮ้ยกูมีข้อเดียวเลยว่ะ มีข้อเดียวจริง มุสาสุรา กูไม่ได้รับมา กูมีอยู่ข้อเดียวจริง มันก็ซื่อนะคนรักเนี่ย ซื่อมีข้อเดียวจริงไม่เอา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 เอาเมียชาวบ้านกูไม่เอา ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาจะร้องเอาสิเอาสิ ไอ้ผู้หญิงมันจะร้อง ก็ร้องก็ร้องไปที่ว่าหากูมีข้อเดียวนะ ร้องก็ร้องไปสิกูมีข้อเดียวนะ ร้องจริงคนมาบานเลยเศรษฐีมาแล้ว อะไรกันอะไรกันอะไรกัน เนี่ย ก็เมียน้อยเศรษฐีก็ให้ฉันนอนกับเขาฉันไม่นอนน่ะ เขาก็ร้องอีกโวยวายคนมาเยอะแยะเลยนะ เศรษฐีบอกโอ้ยมึงมันดีอยู่เนี่ย มึงมันดีนะ มึงไม่ดีกูหมดทั้งเมียทั้งเงินน่ะมึงดีจริงๆมึงเอาไปเลย5 ถุง ไม่ต้องรักเอาไปเลย5 ถุง ได้มา5 ถุงแล้วไปถึงบ้านบอกเมีย เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ เมียถามเปิดไฟทำไมเอ้า ก็เอา ก็ศีลอยู่วันเนี่ยศีลเนี่ยกูได้มา5 ถุงอ่ะ กูได้เพราะศีลเพราะศีลนะ กูได้มาเนี่ย บอกกับเมีย บอกกับเมีย ได้มา5 ถุงเมียไล่กลับมาอีก4แล้วบอกหลวงพ่อหลวงพ่อ ไปอีก4ข้อมา อีก4ข้อมา ไอ้ผมบอกดีนะ กูได้มา5 ถุงนะกูรับ5 ข้อกูได้25 ถุง เมียไล่มาเอาสีนี้อีก4 ข้อมาไล่มาเอาหัว มันเป็นเรื่องเล่ากันมานะ เวลานี้เป็นไงวะ ศีล5 ข้อเนี่ยไม่ได้หรอก มันเต็มไปเป็นบางคน เป็นบางคนบางคนรับไปได้จริงอ่ะแล้วก็พระเถระโจมตีกันเองอ่ะ ไปบังคับเขาทำไมศีล5บังคับเขาทำไมเขาสมัครใจก็ รับไป เขาไม่สมัครใจไปรับเขาทำไม พระผู้ใหญ่เถียงกันนะเพราะอะไร ที่ท่านเถียงกันเนี่ย ท่านเถียงกันเนี่ยไม่ฆ่าไม่ลักไม่ผิดข้อคูข้อคองกัน คือปรารถนาดีนะ ปรารถนาดีมันตรงกันข้ามไง ตรงกันข้ามเหมือนก็บังคับเขา บังคับเขาเนี่ยอย่างสุราเมรัยเนี่ย จริงโรงงานไม่ผลิตก็ไม่กินใช่ไหม ที่โรงงานผลิตมาก็ต้องกินกินก็ต้องไปขายตามตลาดย่อยๆตลาดย่อยๆปุ๊บ ซื้อเหล้าซื้อยาก็หมดแล้ว หมดแล้ว ยิ่งแม่ค้าเนี่ยมุสาเนี่ยแม่ค้าไม่เอาหรอก พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ พูดเท็จยังไงอ่ะ ซื้อมาโลละ10 บาท บอก12 บาท15 บาท ผิดไหม ถ้า มันเกี่ยวกับเจตนา ถ้าเจตนาว่า ขอสัก10 บาท ไม่ผิด ถ้าไม่เจตนา ไม่ขอในใจไม่ขอผิด เพราะค่าราคาเกินไป นี่พระก็พระเถระผู้ใหญ่เถียงกันว่าบังคับเขาทำไมศีลห้าเนี่ย เขาจะถือไม่ถือก็เรื่องเขาคนไหนมันดีก็ถือไป คนไม่ดี ยิ่งดื่มน้ำเมาเนี่ยไม่ได้เลยเยอะ โรงงานไม่ผลิตก็ได้ มาต้มเหล้าเถื่อนเอา มาต้มเหล้าเถื่อนมันจะกินอ่ะ ผมเมาไปแล้วเป็นไง ถ้าซื้อถือได้ดีนะ ถือได้ดีถ้าไม่ถือไม่ได้ ถือไม่ได้มันก็ต้องเมาอย่างมันเนาะทำเลิกงานถึงงานเสร็จก็เมากัน เมาวันนั้นผมถามญาติผม เฮ้ย มันกินเหล้าเปล่าถามญาติกินเหล้าเปล่า ผมไม่ได้กินเหล้าหรอกครับผมกินเบียร์ แต่ฮะมันเลี่ยงไป มึงรู้ไหมเบียร์กับเหล้าเนี่ยเบียร์มันหมดมากกว่าเหล้า มึงกินเบียร์3 ขวดยังไม่เมาเลย มึงกินเหล้าขาวขวดเดียว เมาไหม ผมไม่ได้กินเหล้าผมกินเบียร์ มันนึกว่าชนะ มันนึกว่าชนะ ผมไม่ได้กินเหล้าผมกินเบียร์มึงรู้ไหมเบียร์ขวดเท่าไหร่ เหล้าขวดเท่าไหร่ เมื่อก่อนนี้ หลวงพ่อองค์หนึ่งนี่อยู่นะอยู่90 ฝาแล้ว ท่านดูบุหรี่กระป๋อง ดูบุหรี่กระป๋อง แม่ชีก็ อ่านข่าวแล้ว ดูบุหรี่เนี่ยจะเป็นมะเร็งนะเป็นมะเร็งดูบุหรี่เป็นมะเร็ง ชีก็ไปหาหลวงพ่อ พ่อนี่ผมเคยวัดนี่ผมเคยอยู่ พ่อท่านทิฐิแรงหน่อย พ่อพิมพ์มันลง ดูบุหรี่กระป๋อง ดูบุหรี่จะเป็นมะเร็ง มึงไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไปใช่นะ โอ้โหนี่ถอยหลังกูดไปเลยไปเลย พอไปปุ๊บท่านก็บอกมันพูดจริงว่ะทิฏฐินะ ทิฏฐิว่าเป็นหลวงพ่อ ก็ไม่เชื่อมันใช่ไหม ไม่เชื่อมึงไปเลยนะไปไกลเลยนะ แล้วก็ปรารถนาดีเนี่ยแต่โดนไล่มา ไปไกลเลย มันไปแล้วก็คิดได้มันพูดจริง มันพูดจริง แต่ทิฏฐิของเราเองเนาะ พอเฟี้ยง กระป๋องลงแม่น้ำท่าจีนไปเลยเลิกกันตัดขาดกัน ตั้งแต่บัดนั้นนะ แต่ก็ได้จากไอ้คนนี้ไปนะ แต่ตอนนั้นนะเฟี้ยงไม่ได้เพราะทิฏฐิว่าฉันเป็นหลวงพ่อนะแกอย่ามาสอนฉันนะ แกอย่ามาสอนฉันนะฉันเลิกฉันเอง อันนี้เข้ามาอย่างดีนะพ่อ เนี่ยบินมาลงนะดูบุหรี่เป็นมะเร็งนะ มึงไปไกลนะ ไปไกลเลย วายไปถอยหลังแล้วถอยหลัง ไม่เอาแล้วกลัว ขี้หดตดหายแล้ว นึกว่ามันพูดจริงวะ พูดจริง ถ้าก็นึกขึ้นได้ เฟี้ยงลงมาน้ำท่าจีนนะ สุพรรณ เฟี้ยงวัดกระป๋องกระป๋อง ไฟเฟี้ยงวัด ตั้งอาบัตินั้นท่านไม่เอาเลย แต่วันนั้นน่ะถ้าท่านเลิกนะเหมือนกับว่าไอ้ชีไปสอนท่าน ท่านเลิกเพราะชี ใช่ไหม ชีไปสอนท่านท่านเลิกเพราะชีเนี่ยนี่ทิฏฐิความเป็นหลวงพ่อความเป็นพระเนี่ยไม่ยอม ไม่ยอมก็เลิกได้เพราะมันแหละ เพราะมันอ่านข่าวมันเจอไม่บอก ก็ดุเอาดิ ไม่ได้นะเนี่ยจบใหม่ๆมาหาสมภารนะ ต้องพูดให้ดีนะ ต้องพูดให้ดีนะ พูดไม่ดีเฮ้ยกูเป็นสมภารนะ กูเป็นสมภารนะเอาดิเอาดิเอาดิ ถอยกูดเลยตอนนี้ สงสัยกูต้องย้ายวัดแล้วบ้างเนี่ย กูอบรมวิปัสสนา3 เดือนนะ ไอ้พูดนิดหน่อยอะไม่ได้ สงสัยจะย้ายวัดแล้วมั้งเนี่ย นี่บอกว่าบางครั้งเนี่ยแต่พูดกับใครเนี่ยเราก็ดูกันนะทิฏฐิเขา ทิฏฐิพระมณกษัตริย์เนี่ย ทิฏฐิพระทิฏฐิแรง ต่างคนต่าง ไม่ยอมกันไม่มีเหตุผล ถ้ามีเหตุผลมันก็จบ ไม่มีเหตุผลไม่จบ เพราะอะไร เพราะเรื่องมันมีแค่สองอย่างคือเหตุผล เหตุมีไหมเหตุมีผลต้องมี เหตุมีไหมเหตุไม่มีผลก็ไม่มี ฮะมันเกิดจากเหตุผลก็เมื่อเหตุผลเหตุผลไง เหตุผลเนี่ยลองฟังดูแล้วมันตรงไหมจริงไหมเอาใช้ได้ ถ้ามันตรงแล้วไม่จริงก็มันไม่ได้แล้วเหตุไม่ดีแล้ว เหตุไม่ดีแล้ว ฮะ เอาละ4 โมงแล้ว สัพโลคาวินิมนโตสัม เน วายจิโตสัม รัมมติกันโด เนียม ยตุวังภวสาปิยดิววิวัน วินัสตุมาเต รายโยสุขีติกาย ภวะอภิวาทนาสีเรียน ยังวุฒาปัจจายโนจันตา มาวาตันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลังก็พักกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมัง สุปฏิปันโนภควโตสาวกสัง สังฆังนะ พักกันพักกัน